จิ๋วมีสองคนอ่ะเด็กจิ๋วเด็กจิ๋ว
เด็กจิ๋วเลย เด็กจิ๋วไปอ่ะ
เด็กจิ๋วสองคน
อะไรอ่ะ
อ่ะ
ส่งน้องวาว่านะคะ
เย
ห้ามโกรธนะ
้
ไม่โกรธไม่โกรธ
โอเค
ไม่โกรธนะไม่โกรธนะ
มันเป็นเกม
งั้นเดี๋ยวอันนี้แฟนคลับแบ่งกันหรือยังคะว่า
อันไหนเอาแบ่งเรียบร้อยโอเค
แบ่งแล้วเรียบร้อยรวดเร็วมาก
ไม่นะ
โอเคค่ะงั้นมา
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
เลย
เตรียมตัวนะ
เราแบบอันนี้แบบไหนตึงโอ้ยอย่างเงี้ยไหม
อ๋อโอเคได้ได้
โอเคนะเพิ่มความตื่นเต้น
โอเค
มาไหมคะ
เตรียมตัวนะครับรอสัญญาณจากพี่อ๋อไม่ใช่
ได้ได้ พิมพ์
พี่พิมพ์นะ
โอเคค่ะ
โอเคต้องตึงใช่ไหม
ต้องพูดอะไรก่อนนะ
โอเค
ตึง
ตึง
โอ้
โอ้ย
ย
ตึงโอ้ย
ไม่จะไปได้เปล่าเลยนะ
ตึง โอ้ยเป่ายิงชุบ ว้าว พี่นา
เสียใจด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรยังมีรอบต่อไป
บอกแล้วมันหมดแล้ว
ไม่
อะไรอ่ะ
ได้หมด
ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษ
ขอก่อนก็ได้ไม่อยาก
โอเค
ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
อุ้ย พี่แต่หนูไม่อยากเป็นคนสุดท้าย
ขอพร้อมกันไหม
โอเค เราไม่ต้องตึงแล้วไหม
ได้เราสบาย
เป่าเลยค่ะ โอเคแบ่งเรียบร้อยนะคะพร้อมนะคะเตรียมตัวนะคะ เป่ายิงชุบ พี่ทำได้ ว่าจะได้กลับเชียงใหม่ก่อนนะ
ครั้งแรกที่เป่ายิงฉุบชนะ โอ้ยิงฉุบ
เดี๋ยวขอกลับเชียงใหม่ก่อนนะ
เก่งมาก